บดินทร์พุทธอินทร์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกันในมุมของสถาบันในประเทศด้วยนะคะคุณบดินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมู เช้าวันนี้พี่สงสัยคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะเชื่อว่าทุกคนติดตามข่าวสารแล้วก็แบบว่าโอ้โหสงครามมันต้องมาแล้วแน่ สหรัฐยิงขนาดนี้อิหร่านขู่ขนาดนี้แต่ดูจากสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ทองหรือแม้กระทั่งน้ำมัน ดูนิ่งมากเลยนิ่งจนแบบว่าเอ๊ะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแบบนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่าคุณบดินทร์ประเมินยังไงว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรที่จะนำไปสู่ความรุนแรงมากขึ้นไหมหรือว่า จริงๆแล้วเนี่ยพอ สัญญาณที่เกิดขึ้นมันน่าจะนำไปสู่การจบเร็วกว่าที่คาด
โอเคครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็เอาเราเอาประประเมินตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ จริงๆเนี่ยเราเราทำไว้สาม scenario ด้วยกันนะครับ ก็สำหรับตัว scenario ต่างๆเนี่ย จริงๆ paper เราเนี่ยนะครับเสร็จเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว แล้วก็ให้ทางฝั่งสิงคโปร์
ค่ะ
approve นะครับ จริงๆเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าว่าสามารถแชร์
แชร์ได้เลยค่ะขึ้นละ
นิดนึงได้ไหมนะครับก็
ได้เลยค่ะ
ก็ถ้าดูนะครับจริงๆเนี่ยเราเราเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็เอ่อเล่าให้ฟังนะครับว่า scenario ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเอ่อประเด็นแรกเลยนะครับเราเราคิดว่า base base scenario นะครับหรือเหตุการณ์ปกติเนี่ยนะครับเราคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงกว่านี้ แต่ก่อนจะก่อนอื่นเนี่ยผมอยากพาทุกท่านไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็
ได้เลยค่ะ
โอกาสที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยผมใช้คำว่าน้อยหรือต่ำมากนะครับ แล้วก็แล้วก็เอ่อไม่ได้บอกว่ามันปิดไม่ได้ แต่ถ้าปิดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะเจอเลยนะครับ อิหร่านจะถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาตินะครับ และผมใช้คำว่าราคาจะ spike ขึ้นไปราคาน้ำมันนะครับ จะ spike ขึ้นไปร้อยเหรียญเนี่ยไม่นานนะครับ หลักไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หรือประมาณหนึ่งอาทิตย์บวกลบนะครับเอ่อเรามาวิเคราะห์กันทีละประเด็นแล้วกัน
ได้เลยค่ะมา
นะครับ เอาอันแรกนะครับ ถ้าเราไปดูเหตุการณ์ในตะวันออกกลางนะครับ ในอดีตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้สามารถเห็นหน้าจอไหมนะครับ
เห็นแล้วค่ะมา
ว่า เออถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยนะครับ ตลาดที่ปรับตัวลดลงในในช่วงเหตุการณ์ตะวันออกกลางเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับเอ่อถ้าตัดปี สองพันยี่สิบ ออก เพราะปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวนะครับกับช่วงที่เกิดโควิดนะครับ ถ้าเราตัดเหตุการณ์นั้นออกเนี่ยค่าเฉลี่ยผลตอบแทนที่มันปรับตัวลดลงมาในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่หลังจากนั้นน่ะ สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีถัดมาพูดง่ายๆ ตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้น นี่คือสถิติในอดีต แต่แน่นอนครับว่า
เดี๋ยว อืม
อดีตมันไม่ได้บอกว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้น เรามาวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับในฝั่งของตัว scenario ที่จะเกิดขึ้นนะครับ scenario ที่เรามองว่าเป็น base case นะครับหรือกรณีพื้นฐานที่มันมีโอกาสเกิดมากที่สุดเนี่ยนะครับคือสหรัฐสหรัฐเนี่ยโจมตีเป้าหมายนะครับที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เท่านั้นนะครับเท่านั้นแล้วก็ถอนกำลังนะครับคำว่าถอนกำลังคือไม่ได้ไม่ได้ถอนกำลังออกไปแค่หยุดนะครับหยุดขณะเดียวกันเนี่ยความตึงเครียดเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นแค่ในช่วงนั้นแล้วก็ไม่ได้ขยายวงกว้าง อิหร่านมีการโจมตีไหมมีการโจมตีกลับแต่ว่าเป็นลักษณะเชิงป้องกันคือพูดง่ายๆเนี่ยเป็นเป็นการโต้ตอบนะครับในเชิงป้องกันเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการที่จะเอาคืนแบบให้พังกันไปข้างหนึ่งนะครับทีนี้ผลกระทบที่เราเกิดขึ้นนะครับผลกระทบที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับได้ตั้งแต่ระดับเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากระดับราคาปัจจุบันคือพูดง่ายๆณวันศุกร์เนี่ยราคาน้ำมันอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบสี่เหรียญก็มีโอกาสขึ้นได้ถึงสักแปดสิบเอ็ดเหรียญนะครับที่เรามองเป็น base case ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ที่ขนาดเดียวกันนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับอาจจะปรับตัวตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ย ยุโรปกับเอ่อ emerging market เนี่ยนะครับน่าจะมีผลกระทบเยอะกว่าเพราะว่าพึ่งพาเรื่องของตัวการนำเข้าน้ำมันนะครับรวมถึงเรื่องของค่าเงินเนี่ยมันอ่อนค่ามากกว่านะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันถ้าเราไปดูเมื่อวานน่าสนใจนะครับเบสที่เรามองไว้เนี่ยนะครับ หนึ่งเลย สหรัฐโจมตีเสร็จสังเกตไหมครับไม่ได้มีข่าวว่าสหรัฐโจมตีเพิ่มต่อ
ใช่
และและ ถ้าเป็นการโจมตีที่ต้องการแบบต้องการให้เกิดความเสียหายจริงๆเนี่ย โดยปกติแล้วจะเป็นการโจมตีในสถานที่ราชการอื่นๆเพิ่มเติมที่เป็นเชิงสัญลักษณ์หรือเป็นจุดสำคัญที่มากกว่าฐานที่ตั้งแต่อันนี้เขาเอาเฉพาะฐานที่เป็นจุดยุทธศาสตร์กองกำลังทหารกับสิ่งที่เขามองว่าเป็นฐานในการผลิตอาวุธขีปนาวุธถูกไหมครับเขาไม่ได้ไปโจมตีพวกสถานที่ราชการอื่นๆเพื่อให้เกิด
อืม
เขาเรียกว่าความบานปลายมากขึ้นทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เราประเมินนะครับคือคือภาพของตัวตัว worst case มีโอกาสเกิดได้ไหมคนถามเยอะมากเมื่อวานเชื่อไหมครับเมื่อวานทีมทีมกลยุทธ์การลงทุนของ Eastspring เนี่ยทำงานกันทุกคนทุกทั้งวันด้วย
ค่ะ
worst case scenario เนี่ยนะครับเป็นอะไรบ้างคืออิหร่านตอบโต้นะครับแล้วมีการขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับแล้วก็ supply เนี่ยนะครับในตะวันออกกลางจะหายไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบต่อตลาดนะครับราคาน้ำมันอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยดอลลาร์หรืออาจจะร้อยต้นๆนะครับแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมเราถึงเราถึงประเมินแบบนั้นนะครับเอ่อขณะเดียวกันนะครับเราคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะปรับตัวลงนะครับประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับแต่คิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอยู่
อืม
และทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปถึงประมาณสัก สามพันสี่ร้อย เหรียญได้ในช่วงสั้นๆสังเกตไหมครับเราคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นไปร้อยเหรียญช่วงสั้น
สั้นๆหมดเลยนะ อืม
ทองคำจะขึ้นไปเกิน สามพันสี่ร้อย เหรียญช่วงสั้น
ค่ะ
มาวิเคราะห์กันอย่างนี้ครับ เอาเอาประเด็นที่เราคิดว่า worst case มันเกิดได้น้อยประมาณน้อยกว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะน้อยกว่า ถามว่าเพราะอะไร ความสำคัญของตัวช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยนะครับเอ่อต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวตัวปริมาณการขนส่งทางเรือเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นน่านน้ำสากลนะครับที่มันเป็นช่องแคบอยู่ระหว่างตัวอิหร่านโอมานแล้วก็ ยู เอ อี ซึ่งจริงๆเนี่ยอิหร่านไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในการปิดตรงนั้นแปลว่าถ้าปิดถ้าปิดนะฮะเขาต้องใช้กองกำลังทหารมา ถูกไหมครับและตอนนี้
อืม
ยู เอ็น ประกาศนะครับภายใต้เงื่อนไขตัว เอ่อ ยู เอ็น ซี แอล โอ เอส นะครับซึ่งซึ่งสามารถเดินเรือได้นะครับสามารถเดินเรือได้นะครับปกติทีนี้คำถามคือแล้วถ้าปิดเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ supply ในตลาดเนี่ยนะครับตัวพลังงานมันจะหายไปเพราะว่าหนึ่งในห้าถึงหนึ่งในสี่เนี่ยนะครับของน้ำมันดิบเนี่ยผ่านช่องแคบตรงนั้น แอล เอ็น จี นะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกนะครับ ผ่านช่องแคบตรงนั้นนะครับทีเนี้ยถ้าปิดเนี่ยไอตัว supply มันอาจจะเกิดขึ้นทีนี้คำถามคือโอกาสที่เราคิดว่ามันเกิดน้อยเพราะอะไรเอาเอาวิเคราะห์กันแบบ logic เลยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยนะครับหนึ่ง ตัวอิหร่านเองนะครับปัจจุบันเนี่ยพึ่งพารายได้หลักจากน้ำมันด้วยถ้าปิดเขาก็ขาดรายได้
อืม
คำถามคือทุกวันนี้เขาโดนสหรัฐแบนไหมโดนแต่ถ้าเขาปิดนะครับสิ่งแรกที่เขาจะเจอคือรายได้เขาจะหายเขาจะถูกแบนจากนานาชาติด้วย extreme เลยครับถูกแบนจาก extreme สองครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่ออันที่สองถ้าคิดแบบ logic เลยนะครับ สองเนี่ยการที่เขาเนี่ย ประกาศปิดหรือเอากองกำลังมาปิดปุ๊บเนี่ย เขาจะถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติเพราะตะวันออกกลางก็ใช้ช่องทางนี้นะครับประเทศตะวันออกกลางใช้ช่องทางนี้ในการขนส่งนะครับสามครับถ้าเขาประกาศปิดและใช้กองกำลังมาปิดเนี่ย เขาเป็นการประกาศสงครามกับชาติตะวันตก นาโต
อืม
รวมถึงเรียกแขกเรียกตะวันออกกลางมาด้วยแปลว่าเขาจะถูกนานาชาติลุมโจมตีและถูกโดดเดี่ยวนี่คือสามเหตุผลที่เราคิดว่าอิหร่านไม่น่าปิด นะครับบางคนบอกแล้วถ้าปิดล่ะ
อืม
scenario จะเป็นยังไงถ้าปิดนะครับ คิดว่าจะใช้ระยะเวลาสั้นมากนะครับในการที่สหรัฐจะไปยึดพื้นที่ตรงนั้นและสหรัฐจะเป็นคนควบคุมน่านน้ำตรงนั้นนะครับมีการประเมินกันนะครับว่าใช้เวลาไม่เกินสองวันถึงไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับในการยึดคืนตรงนั้นนะครับและกลายเป็นว่าอิหร่าน จะเละและจะเสียหายมากนะครับกับการใช้กำลังทหารไปปิดประเด็นที่สองครับ ที่บอกว่าทำไมราคาน้ำมันมันถึงขึ้นช่วงสั้นๆเพราะว่าสหรัฐจะเอาคืนได้ไว สองครับประเด็นที่น่าสนใจคือถ้าเราไปดูกันต่อเนี่ย
อืม
วันนี้นะครับตัว supply นะครับของตัวคือวันนี้ผลกระทบต่อราคาโลกถ้าปิดนะครับเอาถ้าปิดก่อนนะครับ ตัววันนี้ทำไมเราถึงประเมินว่า worst case เนี่ยราคาน้ำมันจะขึ้นไปแค่ประมาณสักร้อยเหรียญไม่ไม่ถึงแบบ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ขนาดนั้น เพราะวันนี้สาม factor ที่มันกระทบกับราคาน้ำมันคือ demand supply แล้วก็ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ ปกติก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่อง demand supply เป็นตัวหลักนะครับ ถ้าเราไปวิเคราะห์เชิงลึกกันต่อสหรัฐ จีน อินเดีย สามเศรษฐกิจหลักของโลกเนี่ยถูกปรับเป้า จี ดี พี ลงหมด แปลว่าจากสหรัฐเนี่ยจากต้นปี สองจุดสี่ ล่าสุดเฟดมองเหลือ หนึ่งจุดสี่ จีนนะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ถึงสี่จุดสี่ อินเดียจาก หกจุดหก เหลือ หกจุดสอง แปลว่าความต้องการการใช้น้ำมันลดลง อันนี้คือประเด็นแรกแล้ว สองครับ supply เนี่ยวันนี้น่าสนใจนะครับ คนที่ผลิตได้มากที่สุดไม่ใช่ซาอุนะครับ เป็นสหรัฐ และสหรัฐเนี่ยถ้า break down รายประเทศสหรัฐเนี่ยเป็นคนที่ผลิตได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ supply ของโลกทั้งหมด เมื่อไหร่ไม่ต้องรอให้อิหร่านปิดหรอกครับ เมื่อไหร่ที่ราคาน้ำมันเนี่ย เด้งขึ้นมาเกิน แปดสิบ เหรียญนะครับ shale oil สหรัฐเนี่ยจะเริ่มทำงานมากขึ้นนะครับ แปลว่ามันจะผลิตตัว supply เนี่ยมาชดเชยตรงนี้นะครับ และและผมไปดูมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์น่าสนใจนะครับ ในแต่ละที่เนี่ย นะครับเขาเขาประเมินกันนะครับ ผมให้ดูภาพนี้นิดนึงนะครับใน ภาพนี้ฮะ อันเนี้ย น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า วันนี้ถ้าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่ที่อิหร่านโดนแบนเนี่ยนะครับ supply เนี่ยมันจะหายไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของโลก แต่ตอนนี้ราคาและราคาน้ำมันมันควรจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันคืออยู่ราคานี้เลยนะครับและตัว
อืม
โอเปก พร้อมที่จะมีกำลังสำรองนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณธวัชชัยได้ได้พูดเอาไว้ถูกไหมครับ โอเปก มีปริมาณกำลังปริมาณน้ำมันสำรองเหลือเฟือที่จะส่ง supply เข้าสู่ตลาด อันนี้เป็นภาพหนึ่งนะครับที่คิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะ overshoot ไปแค่ระยะสั้น
ค่ะ
ทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่าว่าผลกระทบนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าราคาน้ำมันจะ overshoot ไปแป๊บเดียวแล้วหุ้นเนี่ยจะตกลงมาประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสั้นๆนะครับทุกอย่างจะเริ่มกลับเข้าสู่เหตุการณ์ปกติมากขึ้น อันนี้แหละครับคือภาพที่เราประเมินเอาไว้สำหรับ scenario นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้มาดูกันต่อนิดนึงนะครับ อันนึงที่น่าสนใจนะครับเราไปดูราคา future ของตัวตลาดหุ้นสหรัฐจะเห็นได้ว่าจริงๆที่เราประเมินเอาไว้ base scenario เนี่ยติดลบได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ future สหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่นะติดลบประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าตลาดไม่ได้ react เยอะ นะครับสองครับถ้าเราไปดูตัวราคาน้ำมันพวก commodity นะครับ เห็นไหมครับว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจต่อนะครับถ้าถ้าเอ่อเราไปประเมินนะครับเรื่องเรื่องของตัวตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ย real time ก็ปรับตัวลดลงมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราประเมินคือ นะครับสิ่งที่เราประเมินเนี่ยน่าสนใจนะครับว่า วันนี้ถ้าอิหร่านจะปิดช่องแคบตรงนี้นะครับเขาต้องประเมินว่าเขาจะยอมเข้าไปร่วม หรือเปิดสงครามในสงครามที่เขาเนี่ยไม่มีโอกาสชนะได้หรือเปล่า อันนี้คือประเด็นแรก
ค่ะ
ประเด็นประเด็นที่สองนะครับน่าสนใจในมิติของฝั่งสหรัฐเองนะครับฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการประเมินต่อนะครับว่า ตัวตัวทรัมป์เองเนี่ยคงไม่ยอมนะครับให้ตัว อิหร่านเนี่ยมาปิดช่องแคบตรงนั้น เพราะมันจะส่งผลต่อราคาน้ำมัน และมันกระทบชิ่งต่อเงินเฟ้อ แน่นอนราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับ ทะลุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะครับมันจะส่งผลต่อการดำเนินนโยบายของตัวสหรัฐและ behind the scene เนี่ยถ้าไปดูเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะครับว่าวันนี้นะครับตัวจีนพยายามไปเจาะตะวันออกกลางเพื่อหาประเทศพันธมิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลางเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจีนเนี่ยนะครับเป็นคน control ตรงนั้น หรือเป็นพันธมิตรตรงนั้นไป เขาเองต้องการเป็นคนจัดระเบียบของโลกอยู่ อันนี้มันเป็นในเชิงของเขาเรียกว่าหน้าตานะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราคิดว่าผลกระทบนะครับเอ่อไม่น่าจะ impact แรงๆนะครับหรือ worst case จริงๆเนี่ยนะครับโอกาสเกิดได้น้อยมากนะครับประมาณสักน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเกิดเกิดระยะไม่นานนะครับนี่คือ react ที่ตลาดเนี่ยเกิดขึ้นในในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ ภาพโดยรวมเหมือนตลาดจะอยู่จบอยู่แค่ base case เองนะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้าจะเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
worst case นิดเดียวคือที่แค่อิหร่านขู่ แต่ยังไม่ได้ปิดจริง และคุณบดินทร์ก็ให้น้ำหนักแค่
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้า
ได้
อิหร่านจะมาถึง worst case จริงๆ นั่นแปลว่าอิหร่านต้องยอมรับความสูญเสีย
ถูกต้องครับ
ที่
จริงๆเนี่ยครับเอ่ออิหร่านอิหร่านเคยเคยถูกเอ่อสหรัฐแบนไปนะครับรอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มายกเลิกการแบนนะครับแล้วก็กลับมาแบนอีกแต่รอบเนี้ย
อืม
มันจะหนักกว่าเดิมตรงที่ว่า เขาจะถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติเพราะจริงๆถามว่าเขาเคยขู่ไหมเรื่องการปิดช่องแคบฮอร์มุซเขาเคยขู่นะครับปี สองพันสิบสอง สองพันสิบเก้า แต่ยังไม่เคยปิดจริงอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าตัวสภาของอิหร่านนะครับอนุมัติให้ปิดนะครับแต่บลูมเบิร์กรายงานชัดเจนเลยครับว่ารัฐสภาของอิหร่านเนี่ยไม่มีอำนาจ นะครับเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้นะครับและการทำจริงนี้จริงเนี่ยนะครับความเสียหายจะเกิดขึ้นกับอิหร่านเยอะมากและมันจะมีสองกลุ่มต้องแยกกันระหว่างผู้กำหนดนโยบายกับตัวประชาชนประชาชนเองเนี่ยจะเกิดความเสียหายเพราะ จี ดี พี มันจะหดตัวอย่างแรงๆเลยถ้าเกิดเขาปิดนะครับอันนี้ความเสียหายจะเกิดขึ้นนะครับอย่างรุนแรงกับตัวอิหร่านนะครับ
ค่ะอ่ะ วันนี้ถือว่าประเมินภาพกันแล้วก็ได้เห็นถึง จุดที่เรามีการประเมินในส่วนของ scenario จากคุณบดินทร์แล้วนะคะ อยากให้คุณผู้ชมนั้นให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ จะได้แค่ตื่นตัวไม่ตื่นตระหนกกับภาพรวมที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ถ้าเมื่อไหร่มีพัฒนาการที่นอกเหนือจากที่เราคุยกัน เดี๋ยวเราคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณบดินทร์
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ